ฟังดูก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อรักลูกไม่เท่ากันเลยนะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า พ่อเขาคงพูดแบบไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ พ่อครับ ผมไปเรียนก่อนนะครับ
เออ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  สวัสดีสวัสดีวะ เรียนจบเมื่อไหร่เนี่ย พ่อจะพาไปสมัครสอบเป็นนายทหารพระธรรมนูญ เรียนเก่งๆอย่างแกเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนนะ อืม
ครับพ่อ
เออเออ
ผมไปก่อนนะพี่อิด
เย็นเย็นนี้ ทำของโปรดให้กินนะ
ครับพี่
เฮ้ย จูงป้าดีๆหน่อยดิเว้ย เฮ้ย แล้วยาพ่ออยู่ไหนไปเอามา เรื่องง่ายๆต้องคอยเตือนอยู่ตลอดเลย ทำไมจะไม่เกิดเป็นผู้ชายวะ
โอ้พี่เติม พี่ไม่มาช่วยกันเลย เห็นเป๊ะๆแบบนั้นน่ะแป๊บเดียวหายไปไหนก็ไม่รู้ นี่พี่เจอกระเป๋ายัง สัมผัสพิเศษพี่เติมเนี่ย ไว้ใจได้เสมอ และไหนอะ บัตรบริจาคอวัยวะ
อืม พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่
อ้าว
เจอกระเป๋าสตางค์แล้วอ่ะแต่ว่าไม่เจอบัตรบริจาค
นี่มันใกล้จะหกชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้หลักฐานมาผมกลัวว่า มันอาจจะสายเกินไป
แค่นี้ก่อนนะหมอ อืมอืมบ๊ายบายจ้ะ
น้องครับ ขอถามหน่อยนะ พ่อน้องก็ห้ามชัดเจนว่าไม่ให้บริจาคอ่ะ แต่ทำไมยังทำอ่ะ
พวกพี่ยังจำคืนวันที่สิบสามตุลาคมได้ไหมครับ คืนที่มีประกาศสำนักพระราชวัง
ไม่มีใครลืมได้หรอกน้อง
เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยอะ
พ่อกับพี่อิดนั่งร้องไห้ทั้งคืน ผมเองก็ยังไม่อยากเชื่อ ว่าข่าวที่ได้ยินจะเป็นจริง เช้าวันรุ่งขึ้น พี่อิดก็ชวนผมไปบริจาค พี่อิดครับ พี่ไม่กลัวพ่อว่าเหรอ
ถ้าถ้าถ้าพ่อไม่รู้ แล้วพ่อจะไปโกรธได้ยังไงล่ะ แต่ แต่ถึงรู้ พี่ก็ไม่กลัวหรอก
ปกติเนี่ย พี่อิดเขาจะกลัวพ่อมาก แต่วันนั้นน่ะ พี่อิดเขากล้าขัดคำสั่งพ่อ ผมไม่เคยเห็นพี่อิดเป็นแบบนั้นมาก่อนครับ
อุตส่าห์ลงทุนบริจาคอวัยวะ แต่สุดท้ายไม่มีหลักฐาน อวัยวะพวกนั้นก็เสียเปล่า
เดี๋ยวนะ หลักฐาน ทำไมแก้วคิดเรื่องนี้ไม่ได้อ่ะ เติม แก้วกลับไปโรงพยาบาลก่อนนะ ถ้าคุณอิสราบริจาคอวัยวะจริง หลักฐานก็ต้องอยู่ที่สภากาชาดไทย แก้วโทรไปแล้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะเมลหลักฐานกลับมาให้
ผมน่าจะคิดออกเร็วกว่านี้หน่อยเนาะ เสียเวลาไปเยอะเลย ถึงแม้จะได้หลักฐานยืนยันแน่นอน แต่สภาพจิตใจของท่านพันโทสิทธิ์ที่ยังยอมรับความจริงไม่ได้ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธความจำนงของคนไข้
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ จะมายุ่งอะไรกับลูกผม
ผมต้องตรวจยืนยันตามระเบียบนะครับ
มายืนยัน ยืนยันว่าลูกผมตายหรือไง ลูกผมยังไม่ตาย แค่เลือดคั่งในสมอง ผ่าตัดแล้ว จำต้องใช้เวลา เดี๋ยวก็ฟื้น
ผมเป็นหมอนะครับ ต้องบอกความจริงกับญาติ สภาพของคนไข้ตอนนี้ ทางการแพทย์เรา ถือว่าเธอได้จากไปแล้ว แต่ที่คุณพ่อเห็นว่าเธอยังหายใจได้อยู่ ก็เป็นเพราะเครื่องช่วยหายใจ แต่ในที่สุด อวัยวะทุกส่วนก็จะค่อยๆหยุดทำงานลงไปเอง
โอ้ ลูกพ่อ ลูกพ่อ ถ้าลูกไม่บริจาค ถ้าไม่แช่งตัวเอง ลูกก็คง
คุณพ่อคะ คือตอนนี้เนี่ยคนไข้ยังมีโอกาสได้ทำบุญครั้งใหญ่นะคะ การบริจาค จะช่วยให้อีกหลายคนได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ส่วนเรื่องหลักฐานการบริจาคเนี่ยทางสภากาชาดไทยกำลังจะส่งมาให้นะคะ
ถึงจะมีหลักฐาน ผมก็ไม่ให้ ผมเป็นพ่อ ผมมีสิทธิ์ ผมเคยบริจาคมาก่อน ผมรู้ ว่าถ้าญาติ ปฏิเสธก็มีสิทธิ์ปฏิเสธจะไม่ให้ก็ได้ ฟื้นแล้วเหรอลูกพ่อบอกแล้ว ก็ลูกยังไม่ตาย แต่ตรงไหนบ้างบอกพ่อที่ลูก